สวัสดีครับผม Peach Eternal และนี่คือรีวิว Motor Nuclear จูล่งนะครับผม ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับ วันที่ผมได้รีวิวงานโมจีนจากค่าย Motor Nuclear สักทีนะครับ คือค่าย Motor Nuclear เนี่ยถือว่ามีผู้เล่นโมจีนจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่เป็นแฟนคลับของค่ายนี้นะครับ เพราะว่าตัวโมเนี่ยมันทั้งสวยนะครับ ดูอลังการแล้วก็ราคาเป็นมิตรมากๆเลยนะครับ ซึ่งตั้งแต่ผมทำช่อง YouTube มาเนี่ยก็มีคุณผู้ชมจำนวนไม่น้อยนะครับ บอกว่าอยากให้ผมลองหางาน Motor Nuclear สักตัวเนี่ยมารีวิวนะครับ ซึ่งเอาจริงผมก็อยากทำนะ แต่ว่าส่วนตัวนะครับ พูดตรงๆเลยคือผมไม่ค่อยชอบดีไซน์หุ่นจากค่ายนี้สักเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่มันดูแบบ เป็นจีนจ๋าๆ มีหนามๆแหลมๆ อะไรแบบนี้เนี่ยไม่รู้สิผมไม่ค่อยชอบนะ อืม แต่กับเจ้าจูล่งนะครับ อันนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่สามารถมองข้ามได้นะครับ เพราะว่า โทนสีผมก็ชอบมีขี่ม้าด้วยนะครับ คือแบบเท่เท่ชิบหายเลยอ่ะ อืม สุดท้ายก็ยอม pre-order ไปนะครับ อยากได้จริงๆ สิ่งที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือกล่องของมันเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับ คือ เอ่อไปรษณีย์มาส่งนี่คือแบบ พ่อแม่ตกใจนะครับ ว่ากล่องอะไรว่าโคตรใหญ่เลย <laughs> นี่นะครับ ผมลองเทียบกับ อ่า อันนี้เป็นกล่องของกันพลา high grade นะครับ ลองเทียบดู นะ โอ้ ใหญ่มากเลยนะครับ คือขนาดนี้ผมว่าใหญ่กว่ากล่องของตัวพวก เอ่อ perfect grade ซะด้วยซ้ำไปนะ อืม แต่สิ่งที่ผมอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือกล่องเขาเนี่ยคุณภาพไม่ค่อยดีนะครับ คือมันจะแบบ เป็นกระดาษที่ค่อนข้างบอบบางมากๆเลยนะ มันน่าจะฉีกขาดได้ง่าย อืม อ่ะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรให้มากความนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าจูล่งตัวนี้เมื่อประกอบเสร็จแล้วมันจะสวยงามอลังการสักแค่ไหน ไปชมกันเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมก็ประกอบจูล่งและม้าของเขาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่น่าจะเรียกได้ว่าเป็น Plamo ที่ผมใช้เวลาประกอบนานที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลยนะครับ คือใช้เวลาไป ประมาณอาทิตย์เกือบเกือบสองอาทิตย์นะครับ ก็ที่ผมหายไปพักนึงเนี่ยก็เพราะว่ามัวแต่มาทำไอ้เจ้าจูล่งเนี่ยแหละไม่เสร็จสักทีนะ อืม แล้วก็นี่เป็นงานของค่าย Motor Nuclear ตัวแรกของผมเลยนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยผมก็ค่อนข้างประทับใจนะ แต่ก็มีอะไรบางอย่างที่ผมไม่ค่อยชอบอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา ไล่เรียงให้ฟังไปทีละอย่างละกันสำหรับการประกอบนะครับ เจ้าจูล่งตัวนี้โดยรวมก็ประกอบไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ เหมือนเล่นพวกงาน Master Grade ของ Bandai นะครับ หรือไม่ก็งานหนึ่งต่อร้อยของโมจีนค่ายอื่นๆนะครับ เพียงแต่ว่าของค่าย Motor Nuclear เนี่ยเขาจะแยกชิ้นส่วนมาได้ยิบย่อยแล้วก็ถี่มากๆเลยนะครับ แต่ถามว่าถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่เล่นได้ไหม ผมรู้สึกว่าก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่า คู่มือเนี่ยก็ไม่ได้มีจุดไหนที่บอกขั้นตอนผิดพลาดนะครับ แล้วก็การประกอบมันก็แค่ชิ้นส่วนเยอะแต่ว่าไม่ได้ต่อยากอะไร สิ่งแรกที่ผมประทับใจเลยนะครับ ก็คือภายในกล่องเนี่ยเราจะไม่ได้สติกเกอร์ฟอยล์หรือว่า decal น้ำใดๆทั้งนั้นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเขาแยกสีชิ้นส่วนมาให้ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งรวมไปถึงพวกแผงที่เป็น detail highlight นะครับเขาก็จะพ่นเป็นสี metallic สีเงินสีทองแดง หรือว่าพวก part clear color เนี่ยก็พ่นนะครับ คือ มันทำผมอึ้งไปเลยนะ คืองานจีนค่ายอื่นๆเนี่ยยังไงมันก็จะต้องมีการแปะสติกเกอร์ฟอยล์อยู่บ้างอะแต่ว่าของค่าย Motor Nuclear เนี่ยไม่ต้องแปะเลยนะครับ ผม ไม่แน่ใจนะว่าตัวเก่าๆของค่ายนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมาตั้งแต่ตัวแรกเลยเนี่ยโอ้โหแบบพวกคุณสุดยอดมากๆโคตรใส่ใจนะ คือถ้าเป็นไอ ค่ายญี่ปุ่นบางค่ายเนี่ยแทบจะเจอ part ทำสีสำเร็จแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ ขายก็แพงเออะไรแม่งก็ไล่ไปแปะสติกเกอร์นะอืม สิ่งที่ผมประทับใจอย่างที่สองนะครับก็คือเราได้โครงเหล็กมาถึงสองโครงเลยนะครับก็คือโครงของตัวจูล่งแล้วก็โครงของม้านะครับซึ่งโครงเนี่ยมันแทบจะทั้งตัวเลยนะครับไม่ใช่แค่บางจุดนะอืมเอ่ออย่างตัวจูล่งกับม้าเนี่ยจะมีแค่บริเวณหัวนะครับที่ไม่ได้มีโครงเหล็กนะแต่ว่านอกนั้นเนี่ยเป็นโครงหมดเลย บางคนก็อาจจะดีใจนะครับว่าอ้าวเป็นโครงเหล็กแบบนี้เนี่ยก็ดีเลยนะครับประหยัดเวลาไม่ต้องขึ้นโครงเองแต่ประทานโทษนะฮะ แต่ละ part แต่ละชิ้นส่วนของมันเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเลยคือชิ้นส่วนมันซ้อนทับกันเป็น layer เยอะมากๆเลยนะครับก็นั่นแหละกว่าผมจะต่อเสร็จทั้งคนทั้งม้านะครับใช้เวลาไปเกือบๆสองอาทิตย์อืม แล้วก็ข้อดีของโครงเหล็กอีกอย่างนะครับก็คือข้อต่อเนี่ยมันจะแข็งแรงมากๆนะครับโคตรจะฝืดเลยผมก็แนะนำว่าก่อนจะเริ่มประกอบเนี่ยควรจะมีการขยับ warm ข้อต่อสักหน่อยนะครับให้มันขยับได้ง่ายมากขึ้นนะครับ โอเคชมมาเยอะแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะพูดถึงสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือผมรู้สึกว่าเขาแยกแผง runner มาถี่มากเกินความจำเป็นนะครับคือแบบมันเล็กยิบย่อยซะเหลือเกินนะครับบางแผงเนี่ยมันเป็นแค่แบบ part ชิ้นเล็กๆเองนะมันควรจะรวมกันเป็นแผงแผงเดียวไปเลยเขาก็ยังจะแยกเป็นชิ้นเล็กๆนะอืม ผมรู้สึกว่ามันส่งผลให้การประกอบเนี่ยมันชะงักนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะวุ่นวายในการที่ต้องเดินแบบไปหยิบแผงนั้นแผงนี้มาเพื่อประกอบชิ้นส่วนหนึ่งนะอืมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่าผมก็รู้สึกว่าถ้าจะอย่างนี้เนี่ยแนะนำว่าควรจะแยกไปเลยนะครับอย่างอันไหนเป็นแผง A เนี่ยคุณก็กองรวมกันเลยนะครับเป็นแผง A อันไหนเป็นแผง B ก็กองรวมกันไปเลยนะครับมันก็จะช่วยให้การหาแผงเนี่ยมันง่ายมากขึ้นนะอืม และสิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้ถึงแม้จะเป็นแผลตัดชิ้นส่วน undergate เนี่ย ถึงผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า undergate ของมันเนี่ยเกรดใหญ่มากๆเลยนะครับอ่ะสมมุตินี่เป็น ชิ้นส่วนนะและนี่คือเกรดเชื่อมนะครับบนแผงเนี่ยเนี่ยเกรดมันใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เยอะมากด้วยแถมเมื่อเราตัด undergate ออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือแบบเป็นตอตอ เอ่อชิ้นส่วนแบบเกินๆออกมานิดนึงใช่ไหมผมก็ต้องเอา Art Knife เนี่ยมาเก็บๆให้มันเรียบๆด้วยนะครับนั่นแหละเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงประกอบมันนานถึงสองอาทิตย์นะครับเพราะว่า <laughs> ต้องมาเก็บงานให้มันเรียบๆนี่แหละอืมแล้วก็เอ่อเกจของมันเนี่ยด้วยความที่ใหญ่นะครับผมค่อนข้างจะเสียว God Hand ตัวเองหักมากเลยนะอืม คือยังดีหน่อยที่พลาสติกของมันเนี่ยแทบทั้งตัวนะครับมันจะเป็นแบบค่อนข้างนิ่มนะจะมีแข็งๆเนี่ยก็คือพวก part clear color แค่บางจุดเท่านั้นนะครับ โอเคมาดู detail ใกล้ๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวจูล่งนะครับนี่ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญในซีรีส์สามก๊กนะครับอืม รู้สึกว่าเขาจะเป็นขุนพลของเล่าปี่นะอ่าแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งเลยที่ได้ฉายาว่าเป็นเทพแห่งสงครามนะครับเพราะว่าฝีมือเก่งมากๆเลยในยุคนั้นนะอืม ซึ่งผมเองก็ ไม่ได้ แม่นเรื่องข้อมูลของสามก๊กนะครับถ้าข้อมูลตรงไหนผิดเนี่ยก็ขออภัยล่วงหน้าเลย นี่นะครับเกราะของจูล่งเนี่ยก็จะเป็นชุดเกราะนักรบมังกรนะครับสังเกตจากที่หมวกเกราะของเขาเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นหัวมังกรแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับซึ่งเท่มากนะอืม อ่าแต่ว่าตาของจูล่งเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับซึ่งด้วยความที่เขาไม่ได้ให้เป็นสติกเกอร์ฟอยล์มาแปะเนี่ยมันก็จะ อาจจะไม่ค่อยเล่นแสงดูไม่ค่อยโดดเด่นนะแต่ไม่เป็นไรครับ นี่ สวยนะครับสวยมากนะคือปกติเนี่ย ผมเคยบอกเอาไว้นะว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบ เอ่อหุ่นที่มันดีไซน์จีนจ๋าๆแบบนี้นะครับเอาตรงๆก็คือมันดูแบบออกงิ้วๆอ่ะอืม แต่กับจูล่งเนี่ย ผมพูดเลยนะว่า อดใจไม่ไหวนะครับเพราะว่าพอเห็นเขาขี่ม้าเนี่ยโอ้โหแบบ เชี่ยโคตรเท่ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปในช่วงการประกอบนะครับว่า detail ลวดลายทั้งหมดเนี่ยเป็นการแยกสีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีการแปะสติกเกอร์ใดๆทั้งนั้นนะครับหรือจุดไหนที่อาจจะไม่ใช่การแยกชิ้นเนี่ยเขาก็จะทำสีสำเร็จมาให้เลยนะอืม ถึงบอกว่า ทีมของ Motor Nuclear เนี่ยเขาโคตรจะใส่ใจเลยนะอืมเจ๋งมากนะครับแล้วก็ พวก part clear color ที่เป็น detail highlight เนี่ยเขาก็จะพ่นเป็นสีเงิน metallic เนี่ยเข้าไปข้างใน ด้านหลังของ part clear color นะครับให้มันเล่นแสงนะ เป็นการแบบ แก้ปัญหาได้ถูกจุดมากนะเนี่ยเนี่ย สวยนะครับ อ่าแล้วก็นั่นแหละด้วยความที่ดีไซน์มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีหนามมีแง่งเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าแม่งตำมือเวลาจับเล่นนะ <laughs> ฉะนั้นเวลา น้องๆหนูๆที่ตัวเล็กๆเนี่ยถ้าซื้อไปเล่นนะครับก็ควรจะระวังกันให้มากๆด้วย อ่านี่มาดูด้านหลังบ้างนะครับเป็นยังไงนี่ ด้านหลังนะครับกระโปรงหลังนี่ ใหญ่อลังการมากนะครับแล้วก็มีเป็นเขาเรียกอะไรผมหางม้าใช่ไหมนี่เป็น part clear color นะครับสวย อ่าแต่ว่า detail รายละเอียดเนี่ย เขาก็ถือว่าเยอะนะแต่ผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องตัดเส้นนะครับเพราะว่าสีของเกราะเนี่ยเขาเล่นสีสลับสีกันดูสวยงามอยู่แล้วนะครับ อ่าทีนี้ก็เป็น detail ของม้านะครับ นี่เป็นม้านวลมังกรนะครับ ไม่ใช่ม้านิลนะ เพราะว่านี่เป็นม้าขาวนะครับ แล้วก็หน้ากล่องเนี่ยเขียนว่าเป็น White Dragon Horse นะครับ หรือว่าม้านวลมังกรอ่าของจริงนะครับ นี่ ผมม้านี่คือแบบเป็น part clear color นะ สวยมาก ผมชอบเลย นะครับอ่าแล้วก็ที่หน้าอกของม้านะครับ ก็จะมีเพชรสีเขียวมรกตนะครับ แล้วก็เป็นปมเชือก สีเขียว clear color นะครับ ซึ่งไอเชือกนี่ก็แหลมเหมือนกันนะครับ ระวังตำมือด้วยนะ อ่านี่ขาม้านะครับผมเป็นประมาณนี้อ่าที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเนี่ยคือใต้ท้องนะครับเนี่ยคุณเห็นไหมมันจะมีเป็น part สีทองแดงเป็นซี่ๆเนี่ยเรียงกันนะครับ ผมว่าเท่ดี นี่นะฮะ detail ตามตัว แล้วก็ขาหลังนะครับ นี่เพชรเม็ดเบ้อเริ่มเลยนี่ขาหลัง นะครับ แล้วก็ที่ก้นเนี่ยจะมีหางนะครับ เป็น part clear color สีฟ้านะครับ ก็สวยดีแล้วก็ รูตรงนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในการติดตั้งกับ Action Base อืม อันนี้ก็ที่อานม้านะครับ ด้านหลัง เอาจริงนะผมรู้สึกว่าม้าเนี่ย ประกอบได้สนุกกว่าจูล่งซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าม้าชิ้นส่วนมันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆ มาแปะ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 ทับกันเยอะๆนะ แต่ของจูล่งคือแบบมันยิบย่อยเกินไปไงผมเลยรู้สึกค่อนข้างเบื่อ อืม แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เราก็ยังได้เป็นนี่ มันเป็นคล้ายๆกับหางนกยูงนะครับ หรือว่าเป็นหางของนกฟินิกซ์อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่า ซึ่งไอ้สองอันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกติดเข้าไปได้นะครับ ที่บริเวณด้านหลังกรอบหัวไหล่ของตัวจูล่งนะครับ เนี่ยมันจะมีเขี้ยวอยู่ ถ้าคุณจะติดตั้งไอ้ part ชิ้นนี้เนี่ยคุณก็ให้ถอดเขี้ยวออกมานะครับ แล้วก็แปะเข้าไป อืม แต่ผมรู้สึกว่า มันโคตรจะเกะกะเลยนะ อืม แต่ก็บอกให้รู้ไว้ก่อนแล้วกันว่าเขาแถมมาให้นะครับเผื่อบางคนชอบ อ่าทีนี้ก็มาพูดถึงข้อต่อกันบ้างนะครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่าอ่าผมจะไม่ได้ขยับให้ดูทั้งตัวนะครับ แต่จะพูดถึงภาพรวมไปเลยแล้วกันว่าข้อต่อเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งจากที่ผมดูจากข้อมูลหลังบ้านตัวเองของ YouTube นะครับ ก็พบว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยมักจะกอข้ามในช่วงของ ข้อต่อที่ผมทำเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปดูในช่วงข้อดีข้อเสียเลยนะครับอืมฉะนั้นผมก็จะกระชับกระชับละกันอืม พูดถึงแค่จุดที่มันน่าสนใจนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับข้อต่อของตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่รู้กันเลยว่าเป็นโครงเหล็กแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีแค่บริเวณส่วนหัวเนี่ยที่ไม่มีโครงเหล็กนะครับ นอกนั้นแขนลำตัวขาเนี่ยเป็นเหล็กหมดเลยนะ ซึ่งทำได้แน่นแล้วก็แข็งแรงดีมากๆเลยนะครับ จุดที่น่าสนใจนะครับก็คือตัวนี้โคนแขนสองข้างนะครับ จะมี Butterfly Joint นะ ดึงออกมาให้ดู ดังเอียด อ่านี่นะครับ Butterfly Joint มันก็ทำให้สามารถพับหัวไหล่มาข้างหน้าหรือว่าข้างหลังได้ขนาดนี้เลยนะครับอ่าดันกลับเข้าไป อ่าแล้วก็เกราะหัวไหล่นะครับ นี่สามารถเปิดขึ้น ได้แบบนี้นะครับ สองชั้นอืม อ่าแล้วก็ที่บริเวณกระโปรงหน้านะครับ กระโปรงหน้าก็สามารถพับนี่ ขึ้นหรือว่าลงได้แบบนี้นะอืม แล้วก็สามารถ ดึงออกมาได้อีกจังหวะนะครับ แล้วก็หมุน นี่จริงๆมันหมุนหมุนเป็นวงกลมได้เลยนะอ่าแต่ว่ามันติดดีไซน์นะครับติด อ่ากระโปรงข้างด้านไหนดีอ่าด้านนี้ก็ได้ นี่ กระโปรงข้างนะครับก็กางขึ้นกางลงนะครับมันกางได้สองจังหวะนะหนึ่งแล้วก็สองนะครับอ่าแล้วก็ที่ part clear color เนี่ยสามารถกางออกมาได้ เป็นแบบนี้นะครับผม สวยดีปิดนะครับแล้วก็ที่ กระโปรงหลังกระโปรงหลังก็คล้ายๆกับกระโปรงหน้าครับกางขึ้นแล้วก็หมุนเป็นวงกลมได้เลยนะอืมนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ part สีฟ้าๆสองชิ้นนี้เนี่ยสามารถกางได้จังหวะหนึ่งสั้นๆเนี่ยประมาณนี้ อืม ไม่เยอะมาก แล้วก็ที่โคนขาของจูล่งนะครับจะมีจอยพิเศษซ่อนอยู่ด้วยนะครับอ่าสมมติเวลาคุณจับมันขี่ม้าแล้วเนี่ยอันนี้เป็นหลังม้าใช่ไหมพอขี่เสร็จปุ๊บเนี่ยขามันจะกางแบบนี้ใช่ไหมครับเขาก็เลยให้เอ่อเป็นจอยพิเศษนะครับทำให้ขาเนี่ยสามารถที่จะพับ นี่ มันจะแบบ มันจะพับเอียงได้อีกระดับหนึ่งอะครับให้ขาเนี่ยมันมันดูเท่มากขึ้นเวลาที่ขี่ม้าอยู่นั่นเองนะครับไม่ใช่ขาแบบมันกางแบบดูตลกแบบนี้นะอืมประมาณนั้น อ่าแล้วก็เป็นข้อต่อของม้านะครับซึ่งม้าเนี่ยข้อต่อหลักๆนะครับก็คือบริเวณขาหน้าแล้วก็ขาหลังนะครับสามารถขยับได้ห้าจังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ปลายเท้านะครับห้าอ่าอันนี้ก็เดิมๆไม่มีอะไรมากแต่ว่าขาเนี่ย ค่อนข้างจะฝืนมากเลยนะครับแข็งแรงดีอ่าแล้วก็ขาหน้าเนี่ยจะมีจังหวะพิเศษนะครับ เป็นจอยพิเศษทำให้เราสามารถ งอ เดี๋ยว แน่นมากนี่ งอขาม้าลงมาได้อย่างนี้เลยนะครับนี่มันจะเป็นจอยแบบนี้ ดันกลับ ปึ๊บอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่ขาหลังเนี่ย ก็ขยับได้ห้าจังหวะเหมือนกันนะครับที่บอกไปเมื่อกี้แล้วก็จะมีจอยพิเศษทำให้สามารถเอียง นี่เอียงขาหลังมันเปิดออกมาแบบนี้ได้นะ ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ที่หางที่หางก็เป็นบอลจอยนะครับสามารถขยับเอียงไปมาได้ตามต้องการเลย แล้วก็เป็นที่หัวม้านะครับบริเวณปากม้าเนี่ยสามารถอ้าได้ด้วยนะ นี่อาปากนะครับปิด อ่าแล้วก็ที่ เชือกคล้องม้าเนี่ยบริเวณปากมันนะครับก็สามารถขยับขึ้นหรือว่าลงได้นะอืมแล้วก็เชือกม้าเนี่ยมันจะเป็นเส้นลวดนะครับสามารถจัดองศาได้ตามต้องการคุณเลยอ่าแล้วก็ที่คอม้านะครับก็สามารถขยับเอียงนี่ ไปมาได้นะครับมันขยับเป็นบอลจอยอ่ะกี่จังหวะนะหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับฝังอยู่ข้างในอืมเนี่ยก็สามารถเงยก้มได้แบบนี้นะครับแล้วก็ที่ผมม้านะครับที่เป็น part clear color เนี่ยก็เป็น ball joint นะครับสามารถขยับได้ทุกอันเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยอืม อ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับคือบริเวณที่หน้าอกม้าเนี่ยเกราะตรงนี้นะครับมันจะมีจอยพิเศษอยู่ข้างในนะเดี๋ยว อ่ะแกะออกมาเลยแล้วกันมันหลุดง่ายอยู่แล้ว นี่นะครับ ดึงออกมา นี่ อ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสามารถขยับขึ้นหรือว่าลงได้แบบนี้แล้วก็ดันกลับ และสุดท้ายนะครับก็คือไอ้เจ้า part หางนกยูงเนี่ยสามารถขยับได้อิสระมากเลยนะครับเป็น ball joint กี่จังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเนี่ยคุณสามารถขยับมันหมุน ไปมาได้แบบนี้เลยนะ ก็แข็งแรงดีนะครับไม่ลื่นนะ สรุปนะครับสำหรับข้อต่อของจูล่งแล้วก็ม้านวลมังกรเนี่ยทำได้แข็งแรงดีมากเลยนะครับไม่มีจุดไหนที่ผมรู้สึกว่ามันหลวมหรือว่าลื่นเลยนะก็ด้วยอานิสงส์ของความเป็นโครงเหล็กนะครับฉะนั้นคะแนนข้อต่อของพวกมันเนี่ยผมก็ขอให้ที่เต็มสิบไปเลยนะครับผม แล้วก็มาพูดถึงอาวุธกันบ้างนะครับซึ่งอาวุธของจูล่งเนี่ยโดยรวมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับมีอยู่แค่สองอย่างเองแต่เอาจริงนะผมว่าแค่หนามบนเกราะของจูล่งเนี่ยแค่วิ่งเข้าไปพุ่งชนใส่ศัตรูนะครับให้มันโดนหนามตำเนี่ยผมว่าศัตรูก็ตายแล้วนะอืม สำหรับอาวุธอย่างแรกเลยนะครับก็คือดาบจีนหรือว่ากระบี่จอมยุทธนั่นเองนะครับนี่ เป็นฝักดาบเนี่ยเป็นรูปหัวมังกรเลยนะครับผมตั้งชื่อให้เล่นๆแล้วกันว่าเป็นดาบเทพมังกรนะโคตรเท่นะครับแล้วก็ชักดาบออกมาชิ่งนี่ ใบดาบก็จะเป็นสีเขียว clear color มรกตนะครับดูสวยดีอ่า แล้วก็ที่กรงดาบนะครับนี่จะมีลูกแก้วด้วยแล้วก็ด้ามนะครับด้ามก็มีลูกแก้วเหมือนกันสวยดี ส่วนด้านหลังของมันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวยึดนะครับใช้ในการเก็บฝักดาบเนี่ยเอาไว้ที่บริเวณกระโปรงข้างของตัวจูล่งนะครับซึ่งกระโปรงข้างเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นกระดุมอยู่สองข้างนะครับถ้าคุณอยากจะติดตั้งไอตัวยึดชิ้นนี้เนี่ยไว้ที่กระโปรงข้างไหนนะครับคุณก็ถอดกระดุมข้างนั้นออกแล้วก็เสียบเข้าไป และอาวุธอย่างสุดท้ายนะครับถือเป็นของที่ขาดไม่ได้ของขุนศึกจีนโบราณเลยนะครับก็คือหอกหรือว่าทวนนั่นเองนะครับนี่ ใบมีดของทวนเนี่ยมันก็จะเป็นสีฟ้าฟ้า clear color นะครับแล้วผมก็ติดตั้งเป็นเอฟเฟกต์สายฟ้าสีเขียวเข้าไปด้วยนะครับทำให้มันดูทรงพลังแล้วก็สวยงามขึ้นมากๆเลยนะอืมนี่ความยาว อ่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็น ปลายด้าม เป็นสีเงินๆนะครับ metallic อ่ากิมมิคของทวนหรือว่าหอกเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ด้ามจับเนี่ย โฟกัสสรุปอ่าด้ามจับเนี่ยมันสามารถ อ่าจับได้สามแบบนะครับก็คือนี่จับหนึ่ง สองนะครับแล้วก็ที่ปลายด้ามสามอืม อีกทั้งเราก็ยังได้เป็น Action Base นะครับนี่อันใหญ่เบิ่มๆเลยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสองอันมาประกอบติดกันนะครับก็คืออันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้สองนะครับซึ่งสามารถแยกส่วนกันได้นะครับซึ่งพอแยกส่วนเนี่ยคุณก็ใช้ นี่เป็นขาตั้งอันนี้นะครับมาเสียบกับอันนี้แทนอ่าเจ๋งมาก ส่วนของแถมเหลือๆนะครับที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็คือเราจะได้มืออะไหล่มาถึงสิบคู่เลยนะครับซึ่งเยอะมากๆเลยนะประกอบกันโคตรเบื่อ แต่ที่ มือส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นมือแบบมาตรฐานนะครับแบบที่เราเจอได้ทั่วไปตามงานโมจีนค่ายอื่นๆนะครับที่ผมว่าน่าสนใจเลยเนี่ยคือมันจะเป็นมือแบบจอมยุทธอะแบบเนี่ยทำมืออย่างเงี้ยชิง ชิงแบบเนี้ยอ่าเท่ดีนะครับใครชอบแบบไหนก็ลองไปเลือกดู แล้วก็มาพูดถึงกิมมิคกันบ้างนะครับซึ่งกิมมิคของสองตัวนี้เนี่ยก็คือจับจูล่งขึ้นไปขี่ม้านะครับซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับอ่าเดี๋ยวทำให้ดู โอเคนี่นะครับก็คือจูล่งตอนที่ขี่ม้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าราศีคือโคตรเท่นะอลังการมากๆเลยนี่แหละเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงซื้องาน Motor Nuclear ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับเพราะว่า อดใจไม่ไหวว่ะโคตรเท่เลยอืมแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวม้าเนี่ยมันสามารถเอาไปเล่นกับงาน Motor Nuclear ตัวอื่นให้มาขี่ม้าได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับถ้าใครมีตัวเก่าๆเนี่ยก็ลองดูหน่อยแล้วกันแล้วก็มาคอมเมนต์บอกผมนะครับ โอเคก็พูดถึงความสูงกันบ้างนะครับสำหรับความสูงของตัวจูล่งนะครับเฉพาะตัวคนเนี่ยก็จะสูงที่ประมาณ ยี่สิบหก เซนนะครับและความสูงของม้าจะอยู่ที่ สามสิบสี่เซนติเมตรนะครับและเมื่อนำจูล่งมาขี่ม้าเนี่ยความสูงโดยรวมนะครับก็จะกลายเป็น สามสิบหก เซนเลยทีเดียวนะครับซึ่งค่อนข้างจะใหญ่อลังการมากนะครับถ้าใครจะซื้อมาเล่นเนี่ยก็เตรียมพื้นที่กันเอาไว้ให้ดีเลยอืม Master Grade Gundam The Origin Master Grade Gundam Vida In Era Plus Lizard In Era Plus Thunderbolt โอเคทีนี้พูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีอย่างแรกเลยก็คือ ความโคตรเท่ของมันนะครับคือผมชอบพูดบ่อยๆนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบดีไซน์หุ่นที่มันดูจีนจ๋าๆมันดูงิ้วๆอะไรแบบนั้นนะแต่กับเจ้าจูล่งเนี่ยผมยกเว้นเป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะว่าพอแม่งขี่ม้านะ เท่ชิบหายเลย และในส่วนการประกอบนะครับเจ้าตัวนี้ก็ประกอบไม่ยากเลยนะครับก็เหมือนเล่นพวกงาน Master Grade ทั่วไปเลยเพียงแต่ว่าชิ้นส่วนเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนะครับเอาจริงนะผมค่อนข้างจะรู้สึกเบื่อด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอย่างตัวจูล่งเนี่ยกว่าจะต่อเสร็จนะครับมันใช้เวลานานไงแต่ผมก็ไม่ได้ถือว่าเป็นข้อเสียนะก็ถ้ายิ่งใครเป็นสายแบบซื้อโมตัวหนึ่งแล้วก็ใช้เวลาต่อเป็นเดือนเนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์คุณมากๆเลย เท่านั้นไม่พอนะครับเราได้โครงเหล็กมาถึงสองอันเลยนะครับก็คือตัวของจูล่งแล้วก็ตัวของม้านะครับแล้วมันก็ส่งผลให้ข้อต่อเนี่ยแข็งแรงมากๆตามไปด้วยนะครับน้ำหนักก็ดีข้อต่อก็แข็งแรงนะครับเอาไปเลยเต็มสิบไม่หัก อีกทั้งเราก็ยังได้เป็นเอฟเฟกต์สายฟ้านะครับนี่เป็นสายฟ้าสีเขียวอ่อนนะครับซึ่งสีแบบมันตัดกับตัวหุ่นได้ลงตัวมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นเอ่อไอหางนกยูงหางนกฟินิกซ์อะไรมาด้วยนะครับใครอยากแปะให้มันดูอลังการมากขึ้นนะครับก็ลองไปติดตั้งดู ทีนี้พูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ซึ่งข้อเสียของตัวนี้เอาจริงผมไม่ค่อยอยากจะให้นะครับ แต่สุดท้ายคิดไปคิดมาอ่ะขอให้หน่อยละกันนะครับ ก็คือ แพเกจใหญ่มากๆเลยนะครับ คือถึงแม้มันจะเป็น undergauge เยอะเนี่ย แต่ว่าเกจแต่ละจุดนะครับโคตรจะใหญ่เลยนะ อืม อย่างที่ผมบ่นไปนะครับ ว่าเวลาตัดแต่ละทีเนี่ยเสียว God Hand จะหักนะครับ อืม และสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมให้เป็นข้อสังเกตนะครับ ก็คือตัวหุ่นเนี่ยมันมี part ที่เป็นชิ้นแหลมๆค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเวลาจับเล่นมันก็ชอบที่จะตำมือนะ อืม แต่ว่าผมก็เข้าใจแหละมันเป็นเสน่ห์ของงานค่าย Motor Nuclear นะครับ คนที่เขาสะสมของค่ายนี้บ่อยๆอยู่แล้วเนี่ยเขาก็น่าจะชินกันแล้วแหละ อืม สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ Motor Nuclear จูล่งตัวนี้นะครับก็คือ สิบ คะแนนนะครับผม สรุปนะครับสำหรับจูล่งจากค่าย Motor Nuclear ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่า เป็นการประเดิมตัวแรกของ Motor Nuclear ของผมที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับ คือตัวโมเนี่ยมันทั้งตัวใหญ่สวยงามนะครับ ประกอบง่ายแยกสีก็ดี ได้ม้าด้วยได้โครงเหล็กด้วยนะครับ คือกับราคาแค่ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ย โอ้โห คุ้มชิบหายเลยนะ คือผมไม่รู้จะอวยยังไงแล้ว อืม ก็ถ้าท่านไหนนะครับ อยากจะลองเริ่มเล่นงานของค่าย Motor Nuclear ตัวแรกเนี่ย ผมก็ขอแนะนำเป็นตัวจูล่งตัวนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เนี่ยถึงมันจะดูอลังการนะครับ แต่ว่าการประกอบเนี่ยไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่าชิ้นส่วนมันค่อนข้างจะเยอะหน่อย อืม อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวจูล่งจากค่าย Motor Nuclear นะครับ ก็ที่ผมหายไปเงียบๆเกือบเกือบสองอาทิตย์เนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ คือประกอบไอ้ตัวนี้อยู่นี่แหละนะ คือมันใช้เวลาค่อนข้างจะนานมากเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปพอตัด undergauge แล้วเนี่ย มันจะเหลือเป็นตอๆแบบแลบๆออกมาตามชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งผมแบบเห็นแล้วหงุดหงิดไงก็เลยใช้ Art Knife เนี่ยเก็บแผลมันแทบจะทั้งตัวเลยนะครับ ก็เลยใช้เวลานาน อืม สำหรับรีวิวตัวต่อไปนะครับ ผมคิดว่าจะทำเป็นตัว Sky Defender นะครับ ใช่ครับในที่สุดเนี่ยผมก็ได้มันมาสักทีนะครับ จริงๆก็ได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ แต่ว่ายังหาเวลาประกอบไม่ได้นะครับ ก็ถ้าช่วงนี้ไม่มีโมจีนออกใหม่นะครับ ผมก็จะทำเป็นตัวเจ้า Sky Defender นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ